จ๊ะ สวัสดีที่ชัยภูมินะคะ เช้านี้ที่ชัยภูมินะ หนูกลับมาบ้านเกิดนะคะ มาพา พ่อไปวัดนะคะ พ่อหนูเสียเนาะ แล้วก็ นำ กระดูกพ่อไปเข้าอัฐินะคะเข้าโกรธไหมที่เขาเรียกนะคะ หนูต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าหนูพูดผิดนะ ช่วยแนะนำหน่อยเนาะ ถ้าใครรู้นะคะ คือหนูไม่รู้ นะว่าเขาเรียกว่าอะไร คือเอากระดูกพ่อไปไว้ที่วัดนะ แล้วก็ไปเข้านั่นแหละ ที่เขาทำ เป็นแท้งปูนเอาไว้เนี่ย วันนี้หนูก็พามาดู สวนผักของอานะ สวนผักของอาคือเยอะมาก อันนี้คือต้นทุเรียนนะคะ ทุเรียนที่นี่ปลูกก็ได้ผลผลิตอยู่นะคะ ผลผลิตดีนะ แต่ว่ามันก็ เขายังไม่ค่อยรู้แบบ รายละเอียดในการดูแล ก็ยังจะไม่สู้ทางจันทร์ทาง ระยองนะคะ ผลผลิตยังไม่ออกดีขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ รสชาติก็ดี แต่ว่าผลผลิตลูกมันยังแบบออกไม่เยอะนะ แล้วก็มันก็หล่นเยอะด้วย พี่เขยก็ รดน้ำผักอยู่นะคะ เป็นลูกเขยของอา หนูมาพักที่บ้านอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชี อาก็ปลูกเยอะทำสวนเยอะนะ หนู ไม่รู้ว่าจะพาดูยังไง เพราะว่าเยอะมากนะ เขาปลูกแบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างต้นพริกไทยก็มีนะ แล้วก็จะมีต้นทุเรียนเทศด้วย เดี๋ยวหนูพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นผักอะไรเนี่ย ผักกาด ผักกาดบ้านๆเรานะ อันนี้ก็จะเป็นต้นน้อยหนา ที่บ้านหนูเรียกต้นน้อยแหน่ คนโคราชเรียกน้อยแหน่ อันนี้จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ มีมะเขือเทศ อันนั้นเป็นอะไร ต้นอะไรเนี่ย หนูไม่เคยเห็น อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ มะเขืออะไร มะเขือไข่เต่าหรือเปล่า มะเขือเปราะ โอ้ อันนี้เขาเรียกมะแข้งขมหรือเปล่า หนูไม่รู้นะ ว่ามันเหมือนมะเขือ เหมือนมะเขืออะไรนะ เหมือนมะเขือพวงเลย แต่ว่าลูกก็มันจะสีออกเข้มนะ สีเขียว ถ้ามะเขือพวงก็จะออกแบบเขียวลายๆเนาะ ลูกใหญ่ๆ อันนี้ลูกเล็ก หนูเห็นในช่องพี่อะไร ฮักนะชาแนลพี่อะไรนะ พี่บ่าวเท้าก็กิน น่าจะอันเดียวกัน แต่หนูไม่เคยกินนะ ไม่รู้จักด้วย เห็นไหม เป็นผักชี อันนี้ก็จะเป็นคะน้า อันนั้นผักชีคือโตแล้ว เอาไว้ทำพันธุ์ อันนี้น่าจะเป็นดอกผักกวางตุ้งหรือเปล่านะคะ นี่สะระแหน่ สะระแหน่นี่งามมากดู กล้องหนูไม่ค่อยนั้น ต้องคอยปรับอยู่เรื่อย อันนี้ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี่คือออกดอกแล้วนะ เห็นไหม บรรยากาศที่นี่นี่คือดีมากนะคะ นอนแบบไม่ต้องเปิดแอร์เลยหนาว ไม่ต้องอะไรเลยแหละหนาว อากาศหนาวนะเย็น 13-14 องศา น้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลย ถ้าไม่อาบน้ำแต่หัววันเนี่ยคืออาบไม่ได้นะ เพราะมันเย็นจริงๆ เหมือนน้ำแบบเหมือนเราแช่น้ำแข็งเลย ตรงนี้ก็จะเป็นกระเพรานะคะ อันนั้น แล้วก็น่าจะเหมือนกันไหม สายตาหนูมองไม่ค่อยเห็น ต้นมะละกอผักเผือกมีเยอะแยะมากมาย ว่าจะไปเที่ยวเซฟเฮาส์ของพี่ชายด้วยนะ ลูกชายอาเนี่ย ก็เป็นอบต.เนาะ แล้วก็ไปทำเซฟเฮาส์อยู่บนสวน สวนตรงนั้นก็จะมีพวกเนี่ยผักเหมือนกันเนี่ยแหละ เพราะว่าอาเขาจะปลูกเยอะมาก แต่ตอนนี้อาคือเขาไม่แข็งแรงนะ เขาป่วยนะ ป่วย ลุกไม่ค่อยได้เหมือนพ่อหนูเลย แต่ว่าพ่อหนูก็คือติดเตียงนะ แต่อาน่ะยังเดินได้อยู่ แต่ว่าถ้าช่วงเขาป่วย คือเขาจะแบบ เดินไม่ได้เลยนะ นอนสม นอนสม ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะ คือกินข้าวได้ กินข้าวได้แล้ว แต่ว่าก็ยังแบบยังเดินแบบไม่ค่อยแข็งแรง อันนี้จะเป็นต้นหอม นี่เป็นขึ้นช่าย นี่จะเป็นคะน้า เดี๋ยวพาไปดู อันนี้จะเป็นอะไรนะ ผักชีฝรั่ง นี่เห็นไหมคะ ผักชีฝรั่ง ที่บ้านหนูเรียกใบอีหลานะ อีหลา คนลาวเรียกอีเลิศไหม ใช่ไหมคะ เนาะ น่าจะอีเลิศแหละ อันนี้จะเป็นมะระ น่าจะเป็นมะระจีนหรือเปล่าเนาะ อันนี้แตงกวา โอ้ แตงกวามีลูกแล้ว เห็นไหมคะ นี่ ถ้าไม่ออกลูกเราก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรต้นอะไร อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาว จำใบได้ จำใบมันได้อยู่ ถั่วฝักยาว ออกลูกก็ยังไม่ออกลูกนะ เดี๋ยวก็คงได้กินแล้วนะ ออกดอกแล้วเนาะ อันนู้นก็จะเป็นต้นทับทิม โอ้เยอะแยะมากมาย คือบอกตรงๆว่าถ้าอยู่ที่นี่นะ อ๋อ นี่ออกลูกแล้วนะ ถั่วฝักยาวเห็นไหม นี่ค่ะ นั่นนะ เห็นไหม ออกลูกแล้ว นี่เห็นไหม ออกฝักแล้ว เดี๋ยวก็ได้ตำแล้ว บอกตรงๆว่าถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยถ้ามีที่นะปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยคือไม่อดไม่อยากไม่ต้องซื้ออะไรกินเลยเนี่ย หนูอยู่ชลบุรีซื้ออย่างเดียวคือ นิดนึงหน่อยนึงผัก10 บาทแพงมากนะซื้อผักเนี่ยกว่าจะแบบจะได้ครบแบบเป็น100 200เนี่ย ยิ่งถ้าหนูเป็นคนที่ว่าชอบกินผักเนี่ย200เนี่ย ยังได้แบบนะยังไม่ครบทุกอย่างเลยเนี่ยที่เราชอบนะ อันนี้เป็นถั่วลันเตาเนาะโอ้ ปลูกแบบทุกอย่างถั่วลันเตานี่ฝักดกเนี่ย หนูเห็นบางช่องเขากินยอดมันด้วยใช่ไหม ปลูกทุกอย่างเลยเห็นไหม สายตาหนูก็ไม่ค่อยดีแดดก็แรง อากาศแบบบรรยากาศดีมากนะนอนเนี่ยไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนะเช้ามาก็แบบเย็นนะแต่ว่าแบบไม่ได้หนาวแบบสะบั้นนะนี่ไม่ใช่หน้าหนาวนะคะ ไม่ใช่หน้าหนาวนะหนูจะข้ามกำแพง จะต้องต่อ สองคลิปแม่นั่นเห็นไหมได้แผลแล้วเห็นไหมเนี่ย ชนกำแพง โอ้ <laughs> เลือดซิบ โอ้เจ็บ มีต้นหม่อนด้วยนะคะนี่เห็นไหม มีลูกด้วยแหละหนูจะเก็บกินเลยเมื่อวานหนูมาเดินสองรอบหนูมองไม่เห็นไม่ได้ดูแบบละเอียดเนาะ หนูแค่มาเดินดูคร่าวๆนะคะ เห็นปะ นี่เห็นไหม กล้องมันไม่นั่น <laughs> มันจะต้องให้หนูส่องยังไงเนี่ยหล่นเลยเห็นไหม เก็บลูกหม่อนกินไปแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นต้น ระมุดนะคะเขาเรียกมันต้องออกรอลิงหรือว่ารอเรือนะ <laughs> หนูไม่รู้นะ ละมุดหรือว่าระมุด <laughs> น่าจะละมุดหรือเปล่าลูกใหญ่มากนะคะเนี่ยเห็นไหม ใหญ่มากเห็นปะ น่ะเห็นไหม ไม่รู้ว่าหวานไหม นะคะไม่ได้ชิมนะมันอยู่สูงเอาไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นต้นสตอนะคะสตอนี่ผลผลิตดีมากนะคะ ปีหนึ่งอ่ะเก็บได้เยอะได้เงินแบบเป็นหมื่นนะคะ อาเขาเก็บขายนะพี่สาวพี่ชายเขาเก็บขายลูกชายอาลูกสาวอานะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ นู่นอะสตอหมดเลย ที่นี่เขาแบบเขาปลูกสตอขายนะคะ เปลี่ยนแบบการอะไรนะ เปลี่ยนแบบ ผลผลิตแบบใหม่ปลูกแบบผลผลิตแบบใหม่คือปลูกสตอขายแล้วก็เป็นสวนยางไร่ยางนะคะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแต่ไร่มันแล้วก็ไม่มีสตอ แต่เดี๋ยวนี้คือแบบสตอแบบ มีเกือบแบบทุกบ้านนะคะถ้าบ้านไหนมีแบบพื้นที่เนาะ ก็จะปลูกสตอขาย แล้วก็ไร่มันนะจากเมื่อก่อนเป็นไร่มันนะตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นแบบ เป็นไร่ยางหมดแล้วนะคะมองไปทางไหนเนี่ยมีแต่ไร่ยางเห็นไหมเนี่ยด้านหน้าหนูอะ นั่นก็ไร่ยางมองเห็นไหมคะ ควันมันเยอะเนาะ ควัน พี่ชายเขาจุดมั้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไร่ยางทั้งนั้นนะคะวิ่งผ่านสองข้างทางมามีแต่ไร่มัน มีแต่ไร่ยางหมดนะเมื่อกี้หนูพูดผิดเนาะเป็นไร่มันเมื่อก่อนเป็นไร่มันแต่เดี๋ยวนี้ สองข้างทางที่วิ่งจะเข้าหมู่บ้านอ่ะมีแต่ ไร่ยางทั้งนั้นเลยอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนเทศนะ เห็นไหม เขาเรียกอะไรนะที่มันแบบมัน ที่มันรักษาโรคอะไรต่างๆบ้านหนูเมื่อก่อนมันจะมีอยู่สวนใหญ่ สวนยา จะเรียกอะไรนะทุเรียนบ้านหนูไม่ชอบหรอก มันคือน้อยโหน่งหรือเปล่าหนูไม่รู้นะคะ เรียกกันหลายแบบหลายชื่อเนาะ เยอะมาก หนูจะต้องต่อ2คลิปไหมเพราะว่าคลิปมันยาวแล้ว นะคะเดี๋ยวหนูต่อคลิปให้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่โอ้ยเยอะมากเลยหนูชอบมากชอบมากๆเห็นแบบผักเห็นอะไรแบบนี้นะนี่มะนาวลูกใหญ่ น่าจะเป็นมะนาวไร้เม็ดหรือเปล่านะคะลูกใหญ่มาก แล้วดกด้วยเห็นไหม ไม่อดไม่อยากค่ะที่บ้านอา อาเขาขยันปลูกขยันทำนะเพราะที่เขาเยอะเนาะเขามีที่ทางเยอะนะคะ ข้างบนเขานู่นก็จะเป็นไร่หน่อไม้อะไรต่างๆเนี่ย โอ้หนูเจ็บหัวเข่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูต่อคลิปให้เนาะเพราะว่า มันดูไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวหนูจะพาดูอะไรเด็ดๆด้วยนะคะ